ถ้าเกิดว่าเรามาทำหลาย ๆ วิธีแล้วเราไม่สามารถทำได้นะคะ ผลที่ตามมามันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คนร่างกฎหมายต้องการ
ในแง่มุมหนึ่งนะครับต้องขอชื่นชมนะครับคนร่างกฎหมายว่าอยากจะหาเครื่องมือดีๆมาเตรียมไว้ก่อนแต่ผมคิดว่าเครื่องมือบางอันมันทดแทนกันได้ใช้ตัวเดียวก็พอเพราะฉะนั้นคิดดีๆตั้งแต่ต้นแล้วเลือกเอาและผมเสนอว่าให้ใช้ภาษีคาร์บอนตัวเดียวก็พอเพราะถ้าเกิดเราคิดให้ชัดมันจะปฏิบัติง่ายแล้วก็ไร้ปวดหัวครับแต่ถ้าเกิดคิดว่าจะทำหลายวิธีพร้อมกันเอาทั้งภาษีคาร์บอนเอาทั้งซื้อขายสิทธิ์คาร์บอนนะครับมันจะเกิดปัญหาตามมาได้และที่สำคัญที่อดนึกไม่ได้เลยและหวังว่าจะไม่เป็นความจริงนะครับว่าการที่ต้องมี2ระบบเป็นเพราะว่าในหน่วยราชการไทยมี2หน่วยงานเกี่ยวข้อง
ค่ะ ค่ะ อืม
แบ่งกันไปทำคนละเรื่องสุดท้ายก็ทำงานคล้ายๆกับซ้ำซ้อนกันหวังว่าคงไม่ได้เกิดด้วยสาเหตุนี้นะครับและถ้าจะกรุณานะครับตั้งแต่คณะรัฐมนตรีไปจนถึงสภาทบทวนออกมาให้เหลือมาตรการหลักมาตรการเดียวก็จะเป็นประโยชน์ครับ
อืม ถ้าเกิดจะถึงเวลาทำจริงๆแล้วจะมีทางที่จะมาบูรณาการกันทำได้หรือเปล่าคะอาจารย์
บูรณาการระหว่างหน่วยราชการเป็นเรื่องปวดหัวแต่ไหนแต่ไรนะครับและภาคเอกชนที่ต้องไปติดต่อกับ2แห่ง
ค่ะ ค่ะ
เช่นมีโรงงานโรงงานหนึ่งเจอทั้ง2มาตรการ
อืม
โรงงานนั้นจะปวดหัวเพราะฉะนั้นกรุณาทำให้มันใช้ง่ายและก็บังคับใช้ได้จริงๆครับ